สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน มอบต้นไม้ให้ครูทุกตำบล นำไปปลูกที่ตำบลบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงพระชนมพรรษาครบ สี่สิบสี่ พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงพระชนมพรรษาครบ สี่สิบสี่ พรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดอบรมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์วิชาวิทยาศาสตร์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมให้ความรู้ และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร พร้อมคณะครูกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กศน.ตำบลทุกแห่งมีอาสาสมัครกศน.ผู้ช่วยเหลืองานกศน.ตำบลอย่างทั่วถึง โดยมีนายจำรัสนาชแล่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด สำนักงานยุวกาชาด สภากาชาดไทย ร่วมกับกศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตร พื้นฐานยุวกาชาด ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อุทยานแห่งชาติภูพาน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดอบรมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์วิชาภาษาอังกฤษ โดยนางสาวธิติพร บุตรจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดอบรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดปฐมนิเทศ การประเมินเทียบระดับการศึกษา ไต่ระดับ ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดอบรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการห่างไกลไม่ห่างกัน ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดการเดินรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการอ่าน น้อมรำลึกถึงสุนทรภู่ ครูกวี ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตร ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว จำนวน สามสิบ ชั่วโมง โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด